สวัสดีครับ ป๊อปจากช่อง Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับการไปนอนโรงแรมเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้ว เป็นเรื่องของ พี่รุ่นพี่ผมคนเดิมที่เจอจากคลิปที่แล้วนะ ที่เจอฝักบัวเปิดซ่าๆน่ะ รอบนี้เขาก็มีประสบการณ์อีกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังเนี่ย ผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Tongchin ด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ถ้าใครได้ฟังจากคลิปที่แล้วเนี่ย คลิปฝักบัวเนี่ย ก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าผมเป็น รับเหมาที่ รับงานต่างจังหวัด คือตัวผมภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็รับงานที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ จึงเป็นเหตุให้ผมได้ไปนอนโรงแรมต่างๆ หลายๆจังหวัดเลย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ ทำให้การนอนโรงแรมของผมต่างจังหวัดเนี่ย เปลี่ยนไปเลยครับ คือตอนนั้นน่ะผมไปรับงานเป็นการสร้างบ้าน อารมณ์มันเป็นแบบบ้านเดี่ยวของคนต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ แล้วเขาถูกใจในพอร์ตของบริษัทผมก็เลยจ้างผมไป สร้างบ้านให้เขา แล้วด้วยบริษัทของผมก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น แล้วก็ โปรเจกต์ก็ไม่ได้เยอะ ตัวผมเองอะ ก็เลยมาคุมงานก่อสร้างเองด้วย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องไปหาโรงแรมแถวๆนั้นน่ะ คือ เช่าเหมาเป็นรายเดือนเลย ผมก็ไปได้โรงแรมโรงแรมหนึ่งครับ คือ ด้วยราคารายเดือนของโรงแรมเนี้ย มันก็ไม่ถือว่าแพงมาก ในระดับที่ว่าเฮ้ยมีคนมาทำความสะอาดห้องให้คุณทุกวัน แล้วผมต้องอยู่ที่เนี่ยประมาณ20นิดหน่อยวัน คือเหตุผลที่ผมจะอยู่แค่20วันเนี่ย เพราะว่า 1เลยไอ้ตัว คนคุมก่อสร้างที่ผมใช้งานประจำเนี่ยมันไม่ว่าง แล้วอย่างที่บอกว่าบริษัทผมไม่ใหญ่ เราเลยไม่ได้มีคน on hand ไว้เยอะ ผมก็เลยต้องมาคุมงานในส่วนนี้ แล้วผมเนี่ยมีหน้าที่ต้องคุมงาน20วัน ผมก็เช่าโรงแรมเนี่ย20วัน แล้วก็ได้ส่วนลดพิเศษมาเพราะเราเช่าหลายวันเนาะ คืนแรกครับผมก็เข้าไปพักในห้องพักห้องหนึ่ง ผมบอกเบอร์ห้องแล้วกันเป็นห้อง1408 คือโรงแรมนี้ไม่ได้ใหญ่ครับ คือมันมีประมาณ7ชั้น แล้วก็เนื้อที่ประมาณแบบ 7-8 ไร่อะไรประมาณนี้ ผมได้เข้าพักในห้อง1408ตัวห้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เปิดประตูเข้าไปแล้วเราจะเจอกับห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือ เดินตรงเข้าไปอีกเราก็จะเจอเตียง king size แล้วก็จะมีโซนนั่งเล่น มีทีวี มีอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีระเบียงเปิดออกไปได้ เราก็ unpack ครับ ไอ้กระเป๋าที่ผมเตรียมมา 20 วันเนี่ย ผมก็เอาของ เอาเสื้อผ้าอะไรไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าตามปกติเลย แล้วเราก็ทำตัวตามปกติเวลาคนเข้าไปพักในโรงแรมอะอาบน้ำนั่นนี่กินข้าวสั่ง room service อะไรมาแล้วพอจะถึงเวลานอนเราก็ เปิดทีวีตรงปลายเตียงแล้วก็ทิ้งตัวลงบนเตียง ผมนั่งดูทีวีไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่มารู้ตัวอีกทีคือ เป็นทีวีดูผมแทนแล้ว ผมสะลึมสะลือลืมตาขึ้นมาครับแล้วก็ เอื้อมมือไปหยิบรีโมทแล้วก็ปิดทีวี พอปิดทีวีเสร็จเราก็ตามปกติเนาะเราก็จะนอนต่อผมก็หลับตาครับแล้วก็นอนไปได้สักพักหนึ่งแต่คือยังรู้สึกตัวอยู่ตลอดนะ คือยังไม่ได้หลับแล้วผมก็ได้ยินเสียงเรียกแบบ เฮ้ย ดังขึ้นมาข้างหลัง ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับแล้วก็นึกได้ว่าเฮ้ย กูนอนอยู่คนเดียวนี่หว่า แล้วใครมาเฮ้ยใส่กูวะ แต่ด้วยความกลัว ผมก็ ไม่กล้าหันกลับไปมองก็ทำเป็นแบบ ไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็พยายามหลับต่อ ผมก็หลับตาครับแล้วก็นอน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 ไป พอเคลิ้ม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 จะหลับแล้วผมก็ได้ยินเสียงเรียกอีกว่า เฮ้ย ผมก็สะดุ้งอีกเว้ย คือ มันเป็นเสียงผู้ชายอะ อารมณ์เหมือนแบบผู้ชายวัยกลางคน มาเรียกเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย แต่ ไอ้เหี้ยยังไงยังไงเราก็ยังไม่กล้าหันไปมองอยู่ดีเว้ย ก็อะข่มใจหลับตาอีกทีหนึ่ง ก็นอนหลับตาหลับตาไป พอรอบที่3เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงอีกขึ้นมาว่าเฮ้ย พร้อมๆกับ เหมือนมีอะไรมาดุลไหล่เรา อย่างเงี้ยผลักไหล่เราหนึ่งที คือ ตอนนั้นน่ะผมเริ่มคิดแล้วว่า ไอ้เหี้ยหรือกู หรือ มีเพื่อนมีอะไรกูมานอนด้วยวะแล้วกูลืมอะไรประมาณนี้ ผมก็พลิกตัวกลับไปครับ แล้วก็ไม่เจออะไรเว้ย อะทีเนี้ยชัวร์แล้วว่า กูนอนคนเดียวในหัวเราก็คิดไปว่า ไอ้เหี้ยแล้วใครเรียกกูวะ แล้วเมื่อกี้ใครผลักกูวะ เออพอนึกได้ขนาดแบบนั้นคือแบบเราก็ ข่มโปงแล้วก็นอนต่อ คือรอบเนี้ยพยายามข่มตานอนแต่มันนอนไม่ได้อะจิตใต้สำนึกแม่งบอกว่าไอ้เชี่ยในห้องเนี้ย มีคนอื่นอยู่กับมึงอะไรประมาณเนี้ย เราก็นอนไม่หลับเว้ย คือ เคยเป็นเปล่าแบบ เหมือนเรารู้ว่า มันมีผีอยู่ในห้องแต่เราไม่กล้าที่จะลุกออกจากเตียงอะเผื่อลุกไปปุ๊บไอ้เหี้ยเดินไปชนกับใครไม่รู้ที่เราไม่รู้จักอะไรประมาณเนี้ย เราก็คุมโปงเว้ยพยายามนอนต่อ เวลาผ่านไปนาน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 เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าแม่งนานมากๆเว้ย จนแบบ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วกับ อาการเหนื่อยอะ เราก็ เคลิ้มๆจะหลับไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ แม่งมีเสียงเรียกว่า เฮ้ยมึง ดังขึ้นมาอย่างเงี้ย ข้างๆหูเราคือนึกสภาพนะ ผมคลุมโปงอยู่แล้วแม่งมีเสียงขึ้นมาข้างๆหูอะว่าเฮ้ยมึง เราก็แบบ ไอ้เชี่ยคือตอนนั้นเริ่มหงุดหงิดแล้ว ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วว่าแบบ กูเหนื่อยกูจะนอน ผมก็ เปิดผ้าขึ้นมา กะแบบเอาเลยไอ้สัตว์มึงมาเลยเหี้ยคือ ผีก็ผีอะกูจะด่าให้เสียผีเลยอะไรประมาณนั้น ผมเปิดมาปุ้ม เจอกับความมืดครับคือ ไม่มีอะไรเลย แล้วผมก็นึกในใจว่าแบบ <tsk> คือตอนนั้นคือเราหงุดหงิดอะนึกในใจว่าแบบ ไอ้เชี่ยถ้ามึงไม่ให้กูนอนอะ กูแช่งกูด่าแม่มึงจริงๆอะไรประมาณนั้น พอคิดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ ล้มตัวนอนด้วยความหงุดหงิด กำลังเคลิ้ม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 เลย แม่งมีเสียงดังขึ้นมา รอบเนี้ยไม่ใช่เฮ้ยเว้ย เสียงนี้พูดว่า มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ คือจังหวะนั้นอะคือใจแม่งหล่นไปอยู่ตาตุ่มแล้วอะ คือไอ้เหี้ย แม่งเอาว่ะ คือใจคอมึงจะไม่ให้กูนอนเลยใช่ไหม 1กลัวก็กลัว 2เหนื่อยก็เหนื่อย 3หงุดหงิดก็หงุดหงิดรำคาญรำคาญ ทำอะไรดีวะ ทำยังไงดีวะ แล้วผมก็จำได้ว่าในตู้เย็นของโรงแรมเนี่ย มีเบียร์อยู่ 4-5 กระป๋อง ผมเลยเอาวะ ในเมื่อมึงจะไม่ให้กูนอนใช่ไหม งั้นกูจะเมาให้ปลิ้นแล้วหลับไปเลย ผมก็จัดการครับเปิดตู้เย็นปึ้ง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 ซัดเบียร์ไป5ขวดรวด คือตอนนั้นแบบตึงหน้าตึงง่วงตัวเซไปเซมาเซไปเซมา ไอ้จังหวะที่แบบเรากำลังเมาๆอะแล้วตากำลังพริ้มๆอะ ผมเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่งครับยืนอยู่ตรงปลายเตียง แล้วแบบยืนยิ้ม คือไอ้เหี้ยโมเมนต์ตอนนั้นคืออธิบายไม่ถูกแบบ มันเมา แต่มันก็กลัว แล้วมันก็ง่วง แล้วอยู่ดีๆผมก็ ฟุบหลับไปเลยครับตื่นมาอีกวันนึงผมก็ไอ้เหี้ยเวลามัน ใกล้ที่จะต้องไปเข้าไซต์งานแล้วอะผมก็รีบปึ้งปังปึ้งปัง จัดแจงของเตรียมตัวแล้วก็ออกไป ทำงาน จนวันนั้นผมทำแต่งานจนผมลืมไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนละ แล้วผมก็กลับมาที่โรงแรมครับผมก็ ทำตามปกติ กลับมาถึงปุ๊บกินข้าวอาบน้ำแล้วเตรียมตัวที่จะนอน วันนี้ครับ พอผมเคลิ้มๆที่จะหลับ มันไม่ได้มาแค่เสียง ตาผมกำลังจะปิดแล้ว มันมีเสียงเสียงหนึ่งอะดังมาจากข้างหน้าของเรา ว่าเฮ้ย พร้อมกับใบหน้าผู้ชายคนหนึ่งครับ คือเรานอนตะแคงอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็มีใบหน้าใบหน้าหนึ่ง มันนอนจ้องหน้าเราอยู่ ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นคือแบบ เข้าใจฟีล คุณถูกงูจ้องไหม มันจะไม่กล้าขยับตัวไปไหนเว้ย ผมก็นอนจ้องหน้ากับมันเนี่ยอยู่พักใหญ่ๆเลย จนแบบแวบหนึ่งที่เรากระพริบตาแล้วเราเปิดเปลือกตาขึ้นมา ไอ้ใบหน้าใบหน้าเนี้ยแม่งหายไป เราก็โล่งใจแล้ว มันไปได้สักทีหนึ่งผมก็ทำท่าครับจะล้มจะหลับต่อ สักพักหนึ่งแม่งมีเสียงเฮ้ยมาจากหูข้างซ้ายคือหูข้างซ้ายเนี่ยผมแนบอยู่กับหมอนอยู่นะเว้ย ผมเป็นคนนอนตะแคงซ้ายอย่างเงี้ย แล้วมันมีเสียงฟึบ ดังขึ้นมาว่าเฮ้ย ไอ้เชี่ยจังหวะนั้นคือผมแบบสะดุ้งลุกตื่นขึ้นมาเลยเว้ย แล้วหันไปมองที่หมอนน่ะ ไอ้เชี่ยหมอนแม่งคือแบบ เป็นใบหน้าของมันน่ะของไอ้ผู้ชายคนเนี้ย นอนอยู่ตรงหมอนเว้ย แต่แม่งมาแค่หัวไง ไอ้จังหวะนั้นน่ะคือเราเห็นแค่หัวแล้วอะ สัญชาตญาณของเราแม่งก็ถามตัวเองว่าแล้วตัวแม่งไปไหนตัวแม่งไปไหนตัวแม่งไปไหน เราก็หันควับไอ้เชี่ยตัวแม่งยืนอยู่ข้างหลังเราเว้ย คือจังหวะนั้นแบบ ไอ้สัตว์ เอาไงดีวะล้อมหน้าล้อมหลังเลย มีทางออกทางเดียวคือ ฟึบ ออกไปด้านข้าง แล้วทำเหมือนเมื่อคืน แดกเบียร์ให้หมดตู้เย็น แล้วเมาแล้วหลับไปเลยผมก็อ่ะ เปิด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 ซัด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 เมาเหมือนเมื่อวานเลย แล้วกำลังจะนั่งหลับตรงโซฟาคือกูไม่กล้าไปนอนที่เตียงละ ไอ้จังหวะที่ผมเซไปเซมาเซไปเซมาเนี่ย ก็เห็นแม่งนอนอยู่บนเตียงอะนอนแบบ เท้าแขนอย่างเงี้ย แล้วนอนหัวเราะเราเว้ย เราก็นั่งจ้องหน้ามันเว้ยสักพักเราก็หลับไป พอวันที่3เนี่ย ผมก็รู้แล้วว่าไอ้เหี้ยถ้ากูไปนอนปกติเนี่ย คงนอนไม่หลับว่ะ กูต้องปลิ้นกูต้องปลิ้นผมก็เอาเลยรอบนี้ซื้อเหล้าเลย ซื้อเหล้ามาขวดหนึ่งเลยกะแบบอ่ะคืนเนี้ย จะแดกให้เมาแล้วหลับเลยผมก็ตั้งท่าครับ เอาแก้วที่โรงแรมมีให้เนี่ยเปิดขวดเหล้าแล้วก็กินเพียวเลย นั่งกินไปได้สักพักพอกึ่มๆตึงๆละ แม่งก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า เฮ้ย แดกเหล้าทำไมไม่ชวนวะ ไอ้เชี่ยคือจังหวะนั้นคือแบบกูเหลืออดเหลือทนแล้วอะ ผมหัน ปุ๊บ แล้วตะโกนออกไปเลยว่า มึงจะเอายังไงกับกูไอ้สัตว์ นอนก็จะไม่ให้นอน มึงจะเอายังไง แล้วผมก็ได้ยินเสียงครับเป็นเสียงหัวเราะแบบกวนส้นตีนน่ะ แม่งหัวเราะแบบเฮ้อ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 อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย คือ ผมแบบแม่งถอดใจแล้วอะ มาถึงจุดเนี้ยทุกคนคงถามว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เปลี่ยนโรงแรม ทำไมเราไม่แบบไปขอเปลี่ยนห้องอะไรอย่างงี้ คือ เราเสือกจ่ายเงินไปครบแล้วไง แล้วก็ อารมณ์แบบขี้เกียจอะแล้วโรงแรมตรงเนี้ย แม่งใกล้กับไซต์งานเรามากเลยเว้ย แป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงมันสบายอะ เราไม่อยากเปลี่ยนโรงแรมไม่อยากอะไร แต่คือจุดนั้นน่ะไอ้จุดที่ได้ยินเสียงแม่งหัวเราะแล้วแบบ ไม่ไหวแล้วว่ะ เราก็เดินดุ่มๆๆๆไปแบบเมาๆอะเดินไปที่หน้าฟรอนต์ แล้วก็ถามเด็กว่าเฮ้ย มีห้องอื่นว่างไหม ช่วยเปลี่ยนห้องให้หน่อย ไอ้เด็กฟรอนต์เนี่ยมันก็ถามว่าเออ ลูกค้าอยู่ห้องอะไรครับ ผมก็บอกไปนะว่า1408แล้วเด็กมันก็แบบค้างไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ถามมาอีกคำหนึ่งว่านี่พี่อยู่มากี่วันแล้วครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยคือวันที่3ของเรานะ แต่เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเจอแต่บ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่ามีห้องว่างหรือเปล่าแล้วแบบ ย้ายห้องจะแบบย้ายมาห้องต่ำกว่าเดิมก็ได้ ไม่ต้องคืนเงินเราก็ได้ ไอ้เด็กฟรอนต์มันก็แบบ ตกใจแล้วเหวอๆไปนิดหนึ่งแล้วก็ถามเรามาว่า พี่ทนอยู่ในห้องนั้นได้ยังไงตั้ง 2-3 วัน แล้วเราก็แบบเฮ้ย ทำไมน้องพูดอย่างนี้วะ น้องมันก็อธิบายมาว่า เออเนี่ยห้อง1408เนี่ย เขาปิดไม่ให้บริการมานานแล้วแต่เกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นน่ะ เขาไม่สามารถบอกผมได้ ไอ้การที่ผมอะได้ไปลงเอยในห้องเนี่ยคงเป็นการผิดพลาดจากฟรอนต์ในวันนั้นที่รับผม เข้ามาพัก เขาก็ขอโทษขอโพยผมแล้วก็จัดแจงหาห้องใหม่ให้ผมจน โอเค ผมได้ไปนอนห้องใหม่แล้วก็ไม่ได้เจอกับไอ้ตัวนั้นอีกเลย แต่หลังจากนั้นนะครับ เวลาผมไปนอนโรงแรมไหนที่ต่างจังหวัดก็ตามที่ พอเข้าไปในห้องปุ๊บแล้วมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบ ที่ที่นี้มันไม่ใช่ที่ของเราอะถ้าเรามีตัวเลือกเราก็จะย้ายห้องถูกไหม แต่ถ้ามันไม่มีตัวเลือกจริงๆอะ เราจะทำเหมือนที่ทำกัน ทำที่โรงแรมเนี่ยคือ เมาปลิ้นเมาให้ปลิ้นแล้วหลับ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะแนะนำให้ผมไปอ่านมาแล้วก็มาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ย เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ก่อนจากกันเนี่ยผมฝากทุกคนช่วยกด Subscribe ให้ช่องตงฉิน แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ